สวัสดีครับผมเหน่งชลธีพบกับรายการโหนจนแต่งนะครับผมวันนี้นะครับเราก็เรื่องชาวบ้านคืองานของเรานะครับเราก็มีคู่รักคู่หนึ่งนะครับเขากำลังจะแต่งงานกันแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่รู้เรื่องราวของเขาเลยนะครับวันนี้ผมก็ได้เชิญท่านทั้งสองมาในรายการนะครับท่านทั้งสองก็ให้เกียรติกับเรานะครับผมพบกับฝ่ายชายแล้วก็ฝ่ายหญิงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เหน่งครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงแนะนำตัวก่อนครับเริ่มจากฝ่ายชายก่อนครับ
ครับ ครับผมเบิร์ตจิตตะนะครับชอบทำกับข้าวให้เขากินฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลุงนะคะ BBL ค่ะ ตอนเรียนเพื่อนเรียกนิดตอนมหาลัยเพื่อนเรียกหมอค่ะ
อือฮึ ครับ
ชอบกินกับข้าวที่เขาทำให้กินนะคะ
แล้วจะให้ผมเรียกคุณว่าอะไรดีครับ
ลุงค่ะ
รู้คุณเรียกคุณลุงนะครับกับคุณเบิ
ค่ะ
เบิร์ตครับ
ร์ตนะครับ ความรู้สึกที่เห็นหน้าคุณเบิร์ตนี่เป็นยังไงครับ
ตัวเล็กไม่สเปคเลยค่ะ แต่เอาจริงๆคือหนูก็ไม่ชอบคนหล่อค่ะ
ผมก็ไม่ได้ชอบคนสวยเหมือนกันฮะ
เดี๋ยว ใจเย็นครับเดี๋ยวขอฟังเขาก่อนใจเย็นครับอย่าเพิ่งร้อนอย่าเพิ่งขึ้นนะครับอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นโอเคโอเคนะครับนะครับ
ครับ ครับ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 พี่เหน่งครับ
เดี๋ยวนะฮะทางบ้านเนี่ยครับส่งมาว่าขอเปิดหน้าได้ไหมอยากเห็นหน้าขอฝ่ายชายฝ่ายหญิงชัดๆขอเปิดหน้าได้ไหมคุณเปิดหน้าได้ไหมครับเปิดหน้าได้ไหม
ได้ได้ได้ฮะได้ฮะ
คุณเปิดหน้าได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคเปิดหน้านะเปิดหน้านะโอเค
เปิดหน้านี่ถอดหมวกไหมฮะ
ผม ถอดหมดเลยถอดหมดเลยเขาจะได้เห็นคุณชัดๆนะครับ
ครับขออนุญาตนะฮะ
โอเคนะครับผมขอแล้วนะผมขอแล้วนะครับผมขอแล้วนะครับ
ครับ
นะครับ โอเค นะครับ
ผมหล่อไหมฮะ
ก็ธรรมดา
<laughs> โอเคช่วยเล่าสักนิดนึงครับว่าใครจีบใครก่อนนะครับคุณลุง
เขาจีบผมก่อนฮะ
เดี๋ยวนี่คุณใจเย็นๆใจเย็นนะครับอย่าขึ้นดิคุณอย่าขึ้นใจเย็นสิเดี๋ยวให้ฝ่ายหญิงก่อนให้ฝ่ายหญิงก่อนนะครับเดี๋ยว
ครับครับพี่ ครับครับ
ใจเย็นนะใจเย็นเดี๋ยวได้พูดเดี๋ยวได้พูด
ครับครับครับ ครับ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 พี่เน่งครับ
โอเค นะครับคุณลุงครับยังไงครับ
ก็ปกติทำได้อยู่แล้วค่ะ สวยหมวยแซ่บขนาดนี้เขาก็ต้องจีบหนูก่อนนะคะ
ครับ จริงไหมครับคุณจีบเขาก่อนจริงไหม
เอาตรงๆเลยนะฮะเอาตรงๆเลยนะครับ
ครับ ครับ
จริงฮะ
อ๋อ
จริงฮะ
คุณยังจำได้เหรอคุณยังจำได้
โห7 ปีแล้วนะครับพี่เหน่ง 7 ปีแล้วนะครับ
7ปี 7 ปี ครับ
ที่ผมตามจีบเขา
คุณรู้จักกันได้ยังไงครับทั้งคู่
พอดีว่ามีเพื่อนนะครับเพื่อนเขาแนะนำผ่านเพื่อนมาอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ ผ่านบุคคลที่3
ใช่ใช่
บอกได้ไหมครับว่าเขาเป็นใครบอกได้ไหม
บอกไม่ได้ครับเดี๋ยวเขาเสียหาย
ที่ทางทีมงานมีได้ทีมงานเนี่ยได้เบอร์มานะครับทางทีมงานได้เบอร์มานะครับเดี๋ยวเราโทรติดต่อให้ทีมงานเนี่ยโทรติดต่อบุคคลนั้นนะครับว่ามันจริงอย่างที่คุณเบิร์ตพูดไหม
อ๋อ ครับ
นะครับคุณกล้าคุยไหมกับ
กล้าครับถ้าโทรติดผมกล้าคุยเลย
โอเค เดี๋ยวทีมงานช่วยโทรสักนิดนึงครับทีมงานโทรติดไหมครับ ทีมงานโทรไม่ติดนะครับโทรไม่ติดโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวหลังจบรายการเดี๋ยวเราคุยอีกทีนึงนะครับตอนนี้โทรไม่ติดนะครับ
ครับ
โอเคสรุปว่าคุณเบิร์ตจีบก่อน
ผมจีบก่อนฮะ
เขาจีบยังไงคุณรู้เล่าสิเขาจีบยังไง
จีบก็ทักแชท Facebook มา add เรามาไลน์คุยกันค่ะใช่
ยุคใหม่ยุคใหม่ใช่ไหม ยุคใหม่นะครับยุคใหม่ทักแชททาง Facebook นะครับ
ใช่ตอนแรกผมจะทักไฮไฟแต่ว่ามันไม่มีฮะ
รุ่นไหนแล้วเนี่ยคุณไฮไฟเนี่ยเกิดทันผมเกิดไม่ทันเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ ครับ
แล้ว คุณได้พาไปกินข้าวกินอะไรไหมคุณชอบทำอาหารเนี่ยแสดงว่าคุณต้องพาไปกินข้าวกินอะไรอร่อยๆถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ผมเคยผม
อืม
ช่วงแรกๆเนาะผมชอบกินกุ้งมากผมก็เลยพาเขาไปกินพวกอาหารทะเลกินกุ้งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อืมครับจริงไหมเขาพาคุณไปกินกุ้งจริงไหม
อืม
จริงค่ะ
อ่านี่จริงอันนี้จริง
อยากกินกุ้ง
อ๋อคุณชอบกินกุ้งด้วย
ก็ชอบด้วยแต่ตอนนั้นเขาอยากกินกุ้ง
อ๋อ อ่าที่ไหนฮะที่ไหนฮะ
ให้เขาตอบดีกว่า
อ่ะเขาตอบอ่ะเขาให้คุณตอบเขาผมว่าเขาน่าจะจำไม่ได้หรือเปล่า 7 ปีเขาน่าจะจำไม่ได้หรือเปล่าถ้าเลยให้คุณตอบอ่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็ พาไปกินกุ้งเราก็นึกว่าไปใกล้ๆอ่ะ
ใกล้ๆเพราะว่าอยู่กรุงเทพก็คิดว่าแถวๆนี้บางขุนเทียนอะไรอย่างนี้ถูกไหมฮะ
อ่า ใช่ ใช่ขับรถ3 ชั่วโมงตื่นมาอีกทีอยู่สุพรรณ
3 ชั่วโมง <laughs> คุณทำไมไปไกลถึงสุพรรณเลยครับ
นี่คุณเหน่งผมจะพูดผมจะบอกอะไรให้นะ
อ่ะครับ
คือถ้าวันนั้นผมมีเวลานะ
อืม
นู่นเลยครับเชียงใหม่
คุณจะไปทำไมถึงเชียงใหม่ครับ
ผมจะได้อยู่กับเขานานๆไงฮะ
อ่านี่คุณเป็นโรแมนคนโรแมนติกเหมือนกันนะเนี่ย
นิดหนึ่งครับ
แล้วคุณได้คุยกับเขาไหมฮะตลอดทาง3 ชั่วโมง
เขาหลับฮะ
ทำไมคุณถึงหลับคุณใส่ยานอนหลับในน้ำหรือเปล่าคุณ
ผม <laughs> ผมไม่ได้คนอย่างนั้นครับพี่เหน่งผมไม่ได้ใส่ยานอนหลับ
อ๋อโอเค อ่า
ในน้ำนะฮะ
โอเคโอเค
ผมใส่ผ่านทางช่องแอร์ ล้อเล่นนะฮะ
<laughs> เรียกได้ว่าเอาแช่ไว้ทางท้องแอร์นะครับอ่าก็คืออยากอยู่กับเขานานๆอ่า
อ่าฮะล้อเล่นนะครับ ใช่ครับแล้วก็ผมขับรถดีด้วยเขาก็เลยหลับตลอดทางเลยฮะตื่นมาทีก็สุพรรณเลย
อ่าเขา แกะกุ้งให้คุณกินไหมแกะกุ้งให้คุณกินไหม
แกะ
อ๋อ นะครับแกะกุ้งให้กินด้วยนะ
อ่า
แรกๆก็แกะ
ครับ อ่า
อ่า
แรกก็แกะ
หลังๆผมเน้นตำเอา <laughs> บดเอา
<laughs> โอเคนะครับเดทแรก
ครับ
เดทแรก คุณยังจำกันได้ไหมเดทแรก
ก็นานอยู่นะฮะ
คุณคิดว่าเขาจำได้ไหมเดทแรก
จำได้หรือเปล่า
คุณเขาว่าคุณจำไม่ได้
ครับ
คุณจำได้ไหมเดทแรกคุณจำได้ไหม
เดทคืออะไรเหรอครับคุณเน่ง
เดทก็คือเรียกได้ว่าอย่างเขาเรียกว่าเหมือนเราตอนแรกเราพากันไปกินข้าวกินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเจอกันพาไปกินข้าวแต่เดทแรกเหมือนคิดว่าแบบเฮ้ยเราจะตกลงเป็นแฟนกันแล้วนะ
ครับ ครับ
เลยพาไปอย่างเงี้ย
ผมพาไปเลย
ไม่มีเดทแรกก็คือครั้งแรกคือพาไปเลย
ผม ก็ผมพาไปไงผมพาไปเลย
พาไปกินข้าวเลย
นู่นเลยครับปรานบุรี
อ่า
ทะลงทะเลอะไรอย่างนี้เลย
ไปทะเล
ใช่แล้วไป
อ่าบ้านคุณอยู่ปรานบุรีด้วยถูกไหม
แบบว่า กลับไม่ได้ด้วยนะ
เพราะว่า
เที่ยวเรือหมด
มันเป็นแผนการของคุณหรือเปล่า
เพราะผมอยากอยู่กับเขานานๆเนี่ยฮะ
อ๋อแล้วคุณยังไงฮะคือไปกับเขาแล้วตกลงปรงใจไปกับเขาเลยหรือว่ายังไงเล่นเล่นตัวก่อนไหมเป็นผู้หญิงเล่นตัวก่อนไหม
อืม ก็ ก็นิดนึงเล่นตัวบ้างนิดนึงไม่วงไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลื่อนไปเรื่อยๆ
อ่า อ่า อ่าเล่นไปเรื่อยๆเขาชวนบ่อยไหมเขาชวนนานไหมกว่าคุณจะไป
ใช่ ชวนบ่อย ไม่นานค่ะ
อ่าเขาตื้อเก่งไหมเขาเป็นคนตื้อเก่งไหม
ก็นิดนึง
เป็นคนตื้อเก่งด้วยเป็นคนโรแมนติกด้วยชวนไปกินถึงสุพรรณเลย
ตื้อเก่งนิดนึง อ่า ใช่หลอกล่อหลอกล่อ
สุพรรณนี่อีกหน่อยนี่ถึงบ้านผมแล้วนะกำแพงเพชรแล้วนะ
ถ้าผมมีเวลาผมก็ทำ
<laughs> นี่คือเลยอีกหน่อยไปเข้าคอนวันถึงกำแพงเพชรแล้วนะเออนะครับเออนะครับ เดทแรกเนี่ยเขาหลอกคุณไปนะครับเออแต่คุณก็เต็มใจให้หลอกถูกไหม
ค่ะ เอาของกินมาล่อไง
นี่ไง
คุณชอบของกิน
นี่ไงพี่เหน่งพี่เหน่ง
เป็นไงฮะ
พี่เหน่งฟังผมก่อน
อ่ะโอเคอ่ะผมให้คุณพูดผมให้คุณพูด
ถ้าคนไม่เต็มใจเขาจะกล้าไปกับผมได้ยังไงก็แสดงว่าเขาก็มีใจให้ผมด้วยหรือ
อืม อืม
คุณเอาของกินมาล่อไงเราก็เลยต้องไป
เปล่า คุณเอา
เดี๋ยวกันฮะเดี๋ยวทีละคนเดี๋ยวทีละคนเดี๋ยวทางบ้านงงนะครับถ้าคุณพูดแทรกเนี่ยทางบ้านงง
ครับครับครับ ครับครับ
อ่ะคือคุณคิดว่าเขามีใจ
ครับ
เขาเลยไปถูกไหม
ใช่ครับเขาขึ้นรถมาผมล็อกเลย
อ่ะ คือ
ไม่ใช่มันเพื่อความปลอดภัยครับคุณเน่ง
อ๋อ คือล็อกรถเลยมันจะได้ไม่กระเด็นออกไปอะไรอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ ใช่ ใช่
เขาบอกว่าคุณก็มีใจแหละเลยไปเพราะว่าถ้าคนไม่มีใจเนี่ยชวนมันก็ไม่ไปหรอกอันเนี้ยจริงไหมคุณมีใจไหม
ว่างพอดี
อ๋อว่าเขาบอกเขาว่างพอดีเขาว่างพอดีคุณเชื่อไหมคำพูดนี้คุณเชื่อไหม
โอ้ ผมไม่เชื่อหรอก ว่างเวิ้งอะไร
คือต้องมีใจแหละ
ต้องมีโหใครจะแหม
คือ คุณยอมรับแหละผู้หญิงมีใจแหละคือคุณยอมรับไปเถอะ
อ่ะยอมรับก็ได้
โอเคเขายอมรับแล้วว่าเขามีใจ
ครับก็เท่านั้นแหละฮะ
แต่แต่คุณหลอกเขาไปจริงไหม
ไม่หลอกผมไม่หลอก
หลอก
ผมไม่หลอกผมไม่หลอก
ตกลงยังไงฮะ
ผมเนี่ยจริงใจจริงใจเสมอ
คุณเขาบอกว่าจริงใจคุณคิดว่าเขาจริงใจไหมวันนั้นคุณคิดว่าเขาจริงใจไหม
ยังไม่100%
อ่าคือมันก็ต้องมีสักนิดนึงบ้างถูกไหมฮะ
อ่าใช่
อ่าโอเค
เอาจริงผมมีพยานนะพี่เหน่ง
มีพยานด้วย
ผมมีพยานนะ
มีพยานด้วยแล้วจะโทรติดไหมเนี่ยเมื่อกี้พยานคนแรกโทรไม่ติดนะเมื่อกี้พยานคนแรกโทรไม่ติดทีมงานยังโทรไม่ติดเลยนะทีมงานโทรไม่ติดใช่ไหมฮะยังโทรไม่ติดนะ
เออ ครับ
โอเคก็เรียกได้ว่าพอหอมปากหอมคอนะครับแล้วคุณเบิร์ตคุณหลงรักเขาที่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวเราจบรายการละเราคุณคิดว่าคุณหลงรักเขาที่ตรงไหน
ครับ อ่ะเอาเรื่องหลงก่อนละกัน
ครับ
ด้วยความที่เขาเนี่ยอยู่แถวแถวอุดมเดชเนาะ
อุดมเดช
มันเป็นพื้นที่ที่ผมไปส่งผมจำได้เลยตอนที่ไปรับเขาครั้งแรกเนี่ยเจอตัวเป็นๆครั้งแรกเนี่ยผมไปส่งเขาที่บ้าน
อุดมเดช อ่า ครับ อื
คุณเชื่อไหม
ม
ผมหาทางออกไม่เจอ
<laughs> อันนี้คือหลง
ผมหลงเลย
อ๋อหลง
ผมหลง
คนละหลงค่ะ
คนละหลงคนละหลงอันนั้นมันหลงทาง
อ๋อครับ
หลงคนละหลงทางนะครับนี่คนตลกนะเนี่ยดูคนตลก
ครับ ก็ผมก็ตามจีบเข้ามาเรื่อยๆครับคุณเหน่งพาไปกินข้าวพาไปดูหนังฟังเพลงจับมือหอมแก้ม
อ่า อืม อ่า
อะไรประมาณนี้
ถือว่าเป็นคนโรแมนติกนะถือว่าเป็นคนโรแมนติกนะ นะฮะ
นะฮะ
ทางบ้านทางบ้านแชทมาถามอีกแล้ว โชว์หอมแก้มในรายการได้ไหมครับคือไม่ได้นะฮะไม่ได้นะครับออกสื่อนะฮะเดี๋ยวโดนแบนนะครับเดี๋ยวโดนแบน
โอ้ เดี๋ยว ขอโทษขอโทษนะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอรอ
เดี๋ยวรอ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 ได้เห็นแน่เดี๋ยวได้เห็นเดี๋ยวได้เห็นเดี๋ยวได้เห็นนะไม่ต้องส่งมาแล้วนะฮะไม่ต้องส่งมาแบบนี้ไม่ต้องส่งมานะครับ
รอเห็นของจริงรอเห็นของจริง ครับ
อ่ะคือคุณก็โรแมนติกแหละก็พาเขาไปดูหนังฟังเพลงกินข้าว
ครับ ครับ
แล้ว คุณหลงรักเขา100%เลยไหม
100%ครับ
100% 100% อ่า
ครับแล้วก็ มากขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ
ครับ
โอเคแล้วคุณ <laughs> คุณลุงคุณหลงรักเขาที่ตรงไหนอ่ะเขาทำดีขนาดนี้เลยเนี่ยเออเขาทำดีขนาดนี้เลย
ก็เพราะว่าเขาเล่นมุกแบบนี้ไง
เขาเป็นคนตลกคุณเป็นคนชอบคนตลกถูกไหม
ชอบคนตลกใช่ ก็เลยโดนใจ
เป็นคนชอบคนตลก แล้วเริ่มจากศูนย์ไปร้อยไหมตอนนี้ร้อยร้อยไหม
ร้อยเลย
ร้อยร้อยร้อยคุณร้อยไหม
ร้อยเลย
ตอนนี้จะเหลือศูนย์แล้ว
<laughs> ร้อยไหมตอนนี้คุณก็ร้อยไหม
ผม150ครับ
โอ้เขา150
อืม
150เหมือนกันไหม
ตอนไหนพี่
ตอนเนี้ย
อ๋อตอนนี้ร้อยร้อย
100นะครับก็เราก็ได้เห็นทั้งคู่นะครับว่าเขารักกันจริงนะครับก็เรื่องราวทั้งคู่เนี่ยนะครับยังไม่จบนะครับเดี๋ยวมีต่อนะครับเราก็ไม่เห็นแล้วว่าเขาจีบกันได้ยังไงรู้จักกันได้ยังไงนะครับ และวันนี้เรายังมีต่อนะครับมีต่อนะเรามีรูปภาพต่อนะครับทางทีมงานเนี่ยได้มานะครับแต่ก่อนจบรายการเนี่ยเราขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนเดี๋ยวคุณเอาทีมงานเอาสปอนเซอร์มาให้เราหน่อยครับ นะครับก็เป็นจิตตะเวลนะครับแพลตฟอร์มการลงทุนนะครับนี่นะครับจิตตะเวลนะครับแพลตฟอร์มการลงทุนนะช่วงนี้หุ้นไทยตกนะจิตตะเวลมีหุ้นต่างประเทศด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ ได้ข่าวว่าลงได้ทั่วโลกนะฮะ
มีหุ้นอเมริกาหุ้นเวียดนามอย่าลืมนะจิตตะเวลนะแพลตฟอร์ม
ครับ ครับ
ค่ะ
การลงทุนนะครับจิตตะเวลนะครับแพลตฟอร์มการลงทุนนะครับ
อืม
แล้วก็
เป็นลูกค้าอยู่พอดีค่ะ
โอเคดีมากคือช่วงนี้หุ้นไทยมันตกนะหุ้นไทยมันตก
อืม
แล้วก็นะครับBBL นะครับ80 ปีเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้านนะครับ
ใช่ค่ะ
mobile banking เขานี่ทำสวยนะ
ทำสวย
ผมก็ใช้ด้วย
อ่าเดี๋ยวนี้ว่าทำดีนะ
ผมใช้ ทำดีผมใช้ด้วย
รวดเร็วทันใจ
ผมใช้ด้วยแต่เสียงเดียวมันไม่มีตังค์ในธนาคาร
อ้าว
มีแต่แอปไม่มีตังค์
ไม่
มีน้อยมีน้อยมีน้อย
แอปสีอะไรฮะ
ใช้สิคะเดี๋ยวมีตังค์
อะไรนะแอปสีน้ำเงิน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 
แอป สีน้ำเงินนะฮะโอเค
โอเคนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับภาพจำโปรดักชันนะครับสำหรับ
จิตรการ์ด
production นี้นะครับ
อ่า
นะครับ ในนี่นะครับภาพจำโปรดักชันเรานะครับทำ production นะครับให้กับเรานะครับ
เออคุณพี่เหน่งฮะผมรู้สึกว่าจิตตานี่เขามี product ใหม่ด้วยนะ
อะไรฮะ
จิตตาการ์ด
อ๋อจิตตาการ์ด
อ่า
มีจิตตาการ์ดด้วยเดี๋ยวให้คุณเล่าสักนิดนึงจิตตาการ์ดเป็นยังไง
มี มีเป็นการ์ดด้วย
จิตตาการ์ดเป็นยังไงคุณเล่าให้ผมฟังหน่อย
นะฮะ ก็คือมันเป็น debit card เนาะที่เราเติมเงินเข้าไปแล้วก็เอาไปใช้จ่ายได้ปกตินะฮะแต่การใช้จ่ายทุกการใช้จ่ายเนี่ยเราสามารถตั้ง
โอเค
round up ได้นะฮะ
ไปเป็นการลงทุนได้
ถูกต้อง
โอ้โหนะครับอย่าลืมจิตตะเวลจิตตาการ์ดนะครับคิดถึงการลงทุนคิดถึงจิตตะเวลจิตตาการ์ดนะครับผมแล้วก็
ง่าย ครับ
BBL ค่ะ
BBL Mobile Banking
Mobile Banking
เพื่อนคู่คิดมีคู่บ้าน
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ภาพจำโปรดักชั่นนะครับอย่าลืมนะครับขอบคุณทั้งคู่มากเลยนะครับขอบคุณคุณรุ้งครับผมขอบคุณคุณเบิร์ตครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่เหน่งขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับพบกันใหม่ครับรายการโหนจนแต่งครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
You'll always be my day one. Day zero when I was no one. I'm nothing by myself. You are no one else. Thankful you're my day one. Thankful you're mine. I got lucky finding you. I won't beg the day that I came across you. 'Cause when you're with me, I don't feel blue. Not a day goes by that I would not redo. And everybody wants to love.
Yeah, that's right.
It's easy when you try hard.
Enough. Yeah, that's right. You'll always be my day one. Day zero when I was no one. I'm nothing by myself. You and no one else. Thankful you're my day one. Hour by hour, minute by minute, I got mad love for you, and you know it. I would never leave you on your own. I just want you to know you'll always be my
Day
day one.
Day zero when I was no one. I'm nothing by myself. You and no one else. Thankful you're my day one.